ในวันที่แปดกุมภามีปวงประชาล้มตายทำไมผู้ก่อการร้ายถึงกลายเป็นพลทหารไทยมันไร้สิ้นจิตเมตตาลงมือฆ่าคนอย่างสะใจใช้ปืนกราดยิงทั้งยิงชายจิตดับสลายไว้ชีไปหัวใจอำมหิตไม่คิดว่าถูกผิดพรากผู้บริสุทธิ์ชีวิตต้องถูกปลิดจิตใจมันต้องตามเวรกรรมอยู่ตามติดเพราะที่ตัวมันทำล้วนและไม่มีสิทธิ์ ชีวิตคนเราเขาก็รักตัวกลัวตาย ขอไว้อาลัยแด่ผู้ที่จากไป มันเริ่มผิดเพี้ยนเพราะไม่เปลี่ยนแปลงแหล่งปัญหาและที่บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้คนที่ต้องแก้คือใครนะลองนำไปคิดดูสักนิดก่อนที่มันจะเกิดอีกไม่ช้าเห็นบอกเลยจะทำตามสัญญาให้มาห้าปียังไม่พัฒนาปากกระบอกขึ้นความสุขให้คนไทยแต่ปัญหามาเกินจะบรรลัยขนาดคุณทำผิดแต่ยังเป็นหงุดหงิดใส่แล้วนี่เข้ามาอยู่ปะคูไว้อะไร แจกเงินทำไมใช้หน่อยก็ดีนะสมอง หรือเพียงซื้อใจด้วยการแจกเงินทองเคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือโกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลายหดหูจนเริ่มท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไรเราไม่ใช่เศรษฐีกินดีอยู่ดีมีความสุขทำได้แค่ลุกขึ้นยืนฝืนยิ้มทั้งที่ยังมีทุกข์มีเพลงเยอะกว่าผลงานชำนาญแค่แต่งท่อนฮุกทุกที่ที่ไม่มีใครฟังคุณจะสั่งใครก็ได้ให้ไปติดคุกถึงยุคที่คุกต้องเลือกคนขังใครมีสตังก็รอดไปส่วนใครที่ลุกมาสร้างความหวังก็ควรระวังตัวเอาไว้ นี่เราที่เขาเรียกกันประเทศไทย ในบอกเป็นเมืองประชาธิปไตย
ทำไมไทยแลนด์มันจะก้าวไม่สุดหยุดเดินกันเมินเฉยมันจะกลัวสะดุดแต่งตั้งตัวเองเข้าเป็นวีรบุรุษสุดท้ายกลายเป็นโจรที่เอาอำนาจมาฉุดรู้สึกจะหน้าด้านจนคนเกลียดคนชังเหลือให้ประชาชนเพียงแค่เศษสตังค์ภาษีก็ขี่คอคนลำบากทุกวันปัญหาก็มีมากจนมันแก้ไม่ทันไหนหลักคำสัญญาที่เคยได้กล่าวไว้แค่พูดออกมาจากปากใครๆก็ทำได้หน้าไหว้หลังหลอกและมั่งส่วนใหญ่ประชาชนจะอดตายก็ไม่สนใจและปัญหาโควิดที่ยังคงระบาดทำไมหน้ากากถึงได้ขาดตลาดสงสารบางคนที่ไม่มีโอกาสคุณหมอเขาก็ช่วยกันจนจะเป็นประสาท
จากวันนั้นที่เฝ้ารอแต่ว่าเขายังไม่พอมันเจ็บช้ำที่ต้องทนกับปัญหาที่มืดมนอยากจะหนีไปให้ไกลจากอำนาจผู้นำไทยใครจะรู้โชคชะตาบริหารเสียเวลาในวันที่แปดกุมภามีปวงประชาล้มตายทำไมผู้ก่อการร้ายถึงกลายเป็นพลทหารไทยประโยชน์คือโกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลาย
ทำไมไทยแลนด์มันจะก้าวไม่สุดหยุดเดินกันเมินเฉยมันจะกลัวสะดุดแต่งตั้งตัวเองเข้าเป็นวีรบุรุษสุดท้ายกลายเป็นโจรที่เอาอำนาจมาฉุดรู้สึกจะหน้าด้านจนคนเกลียดคนชังเหลือให้ประชาชนเพียงแค่เศษสตังค์ภาษีก็ขี่คอคนลำบากทุกวันปัญหาก็มีมากจนมันแก้ไม่ทันไหนหลักคำสัญญาที่เคยได้กล่าวไว้แค่พูดออกมาจากปากใครๆก็ทำได้
เริ่มท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไรถึงยุคที่คุกต้องเลือกคนขังใครมีสตังก็รอดไปส่วนใครที่ลุกมาสร้างความหวังก็ควรระวังตัวเอาไว้
หน้าไหว้หลังหลอกและมั่งส่วนใหญ่ประชาชนจะอดตายก็ไม่สนใจและปัญหาโควิดที่ยังคงระบาดทำไมหน้ากากถึงได้ขาดตลาดสงสารบางคนที่ไม่มีโอกาสคุณหมอเขาก็ช่วยกันจนจะเป็นประสาท
แจกเงินทำไมใช้หน่อยก็ดีนะสมอง หรือเพียงซื้อใจด้วยการแจกเงินทอง